สวัสดีครับ มายกยอป้าครับมื้อนี้ บ่ได้มายกยอโดนแล้วพี่น้อง นี่ครับ หม่องเก่าละ ของป้าครับ ของป้าของลุงครับ อันนี้ลาวมาเฮ็ดนิ้วยอใหม่ครับ เอาเหล็กเฮ็ดครับ บ่ฮู้ว่าปลาเข้า เพราะว่าบ่ทันได้มาล้อมไอ้ตาข่ายหม่องนี้ให้ลาวใหม่ครับ ตาข่ายหม่องนี้มันขาด หม่องนี้ก็บ่ได้รื้อไอ้ผักตบออกครับ มันต้องมีตาข่ายขึงนี่กับขึงนี่ครับ สองทางครับ เวลานั้นปลามันสิแล่นมา มันนี่มาเข้าซื่อยอพอดีครับ พี่น้อง แล้วผู้ใดมาตกปลาก็มาได้ครับนี่ครับ คลองลากค้อนครับนี่ นี่ครับ คันเฮาตรงไปพุ้นก็คลองเจ๊กพี่น้อง ตรงไปพุ้นคลองเจ๊ก ไปทางนี้ก็ไปออกสะพานคลองเจ๊ก ไปออกศูนย์กระจายสินค้าเซเว่นไปพุ้นครับ ทะลุออกได้พี่น้อง